น็อตมหาสารคามนะครับเนี่ยตัวนี้สวยงามนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว BV นะครับตัวนี้ BV ขนาดเท่ากันครับ เทอร์โบเลยนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับท่านไหนยังมองหา BV 18 นิ้ว600 บาทนะครับสำหรับดอกคาเนะนะครับ 1,600 บาทนะครับผมตัวนี้ NPE นะครับ NPE อยู่ที่ 1,400 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่สมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการ รีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นคลิปเช้าประจำวันที่ 26 นะครับเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับเข้ามา1แท่นนะครับวันนี้ขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมอีก1แท่นนะครับสำหรับเจ้าตัว Power Amp 4 Channel นะครับรุ่นเป็นตัวแบรนด์ Pardon นะครับสำหรับตัวนี้ Pardon นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับ PH 4800 นะครับ 4800 นะครับมาจากไหนนะครับเป็น 4 ก็คือ 4 Channel นะครับ800นะครับ800 ก็กำลังขับนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Power Amp อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าใช้น่าจับจองไว้นะครับท่านที่ขับเสียงกลางขับ เสียงแหลมนะครับเสียงเบสกลางแหลมนะครับในแท่นเดียวตัวนี้จบเลย 4x4 สบายๆนะครับตัวนี้800 วัตต์นะครับผมกำลังขับเขาจะอยู่ที่800 วัตต์ ต่อ channel นะครับเล่นที่8โอห์มนะครับถ้าเอาไปขับ channel ละ2นะครับ หรือว่า4โอห์มก็อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับต่อ channel นะครับ18ข้างละ2ดอก Challenger ดอกของปั๊มนี้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับ ดอกที่กำลังวัตต์ไม่เยอะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับแท่นเดียวจบนะครับพาดอนนะครับ PH 4800นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับสภาพสวยนะครับสภาพเทียบมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ body ด้านนอกนะครับผมด้านหน้าด้านบนก็ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับตัวนี้ สภาพก็ตามนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับมีเข้ามา1แท่นนะครับสำหรับ Power Amp 4 Channel นะครับเบสกลางแหลมได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Power Amp ที่เข้ามาใหม่ภายในร้านนะครับเป็นแอมป์มือ2นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp 4 Channel นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับใช้งานปกตินะครับไฟสัญญาณขึ้นทุกตัวทุกโคมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับผมเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับด้านในไม่ได้เปิดดูนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดดูเลยนะครับสำหรับด้านในนะครับเดิมๆนะครับสภาพสวยงามนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของเหมือน power amp ทั่วไปนะครับเป็น power amp ระบายพัดลมระบายอากาศนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ input นะครับสัญญาณ input สัญญาณลิงก์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสัญญาณปรับโหมดสเตอริโอ bridge นะครับ sensitivity ต่างๆนะครับตอนนี้ปรับความถี่นะครับของ power amp นะครับด้านในนะครับผมแล้วก็จะเป็นสัญญาณ output นะครับออกสู่ลำโพงนะครับมีแจ็คดำแดงมาให้นะครับสวยงามนะครับด้านบนก็จะมีฟิวส์นะครับผม ก็ถือว่าเป็น power amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ power amp ที่ไม่ราคาไม่สูงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ power amp แบรนด์อื่นๆนะครับก็ถือว่าเป็นน่าจับจองเลยทีเดียวนะครับ 8,500 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับผมสำหรับร้านพิเนตรออดิโอ เปิดให้บริการตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือสองสินค้ามือหนึ่งนะครับท่านไหน ที่ยังมองหาอยู่ก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 095-224-6497 นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โซน power amp โซนตู้ sub bass นะครับ sub bass เสียงกลางเสียงเบสก็มีนะครับ18 นิ้วนะครับผม18 นิ้วก็จะเป็นแบรนด์ร้านนะครับ PM MP Power นะครับใบละ 2,900 บาทนะครับสำหรับ ตู้ sub bass ของ MP ทางขอนแก่นนะครับสำหรับนี้ LVL นะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ Viva นะครับ715นะครับเป็นตู้15 นิ้ว1x1นะครับผม สำหรับตู้ Active นะครับมี power ในตัวนะครับผม 12,500 บาทต่อใบนะครับสวยงามนะครับมีกระเป๋าครบนะครับสำหรับตัวนี้ มีกล่องครบนะครับสำหรับกล่อง ใส่นะครับผมตัวนี้ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็น AJ นะครับ Audio Jockey นะครับก็มีนะครับผมตู้12 นิ้ว 2x1 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ 12,000 บาทนะครับพร้อม rack นะครับผม 12,000 บาทพร้อม rack นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ sub bass ช่างน็อตมหาสารคามนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้ sub bass ช่างน็อตสารคาม ใบละ 2,700 บาทนะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะครับผมมีตู้มือสองนะครับมารีวิวนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้ชมมือสองของช่างน็อตเหลืออยู่2ใบนะครับสำหรับเทอร์โบ มือสองของช่างนะครับตัวนี้น่าจะเป็นของช่าง เบาไก่นะครับทางอุบลนะครับท่านไหนสนใจ ที่เป็นสกรูสีขาวนะครับจะเป็นสูตร BV นะครับ สกรูสีขาวใบละ 2,000 บาทนะครับสภาพใหม่นะครับตัวนี้สภาพใหม่เลยทีเดียวนะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็นตู้มาตินนะครับลูกเต๋านะครับตัวนี้ใบละ 1,000 บาทนะครับสำหรับแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้เป็น2มือ2นะครับ15 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น15 นิ้วมีอยู่2ใบนะครับสำหรับตู้ลูกเต๋านะครับ มาตินนะครับผมท่านไหนที่ยังมองหาตู้15นิ้วยกง่ายๆนะครับมีเบ้าเสียบนะครับด้านบนนะครับจะมีเบ้าเสียบด้วยนะครับสำหรับตู้15นิ้วนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันสำหรับตู้มือ2สภาพใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของช่างน็อตเหลืออยู่2ใบนะครับ ของช่างน็อตเหลืออยู่2ใบสูตรเทอร์โบนะครับ58 80 80นะครับสำหรับตัวนี้ขนาดปริมาตรของเขานะครับ มี2ใบนะครับก็จะเป็นของ BB นะครับของ ทางอุบลนะครับช่างทางอุบลนะครับผมตัวนี้สภาพสวยขอบเหล็กเหมือนกันนะครับขอบเหล็กเหมือนกันสำหรับตู้18นิ้วนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับของช่างน็อตใบละ 2,200 บาทฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา ตู้มือ2สภาพใหม่ๆนะครับเอาไว้ใช้งานครับ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของ power amp โซนอีกโซนหนึ่งแล้วก็ดอกลำโพงนะครับ power amp ก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นทาร์ปนะครับทาร์ปก็ยังอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจทาร์ปเมกา9002 Pro นะครับ Pro ก็จะมีอยู่2 6แท่นนะครับ ตัวที่เบเกอร์นะครับก็จะมี2แท่นนะครับด้านล่างนะครับ 28,500 บาทนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับสำหรับ Pro อีกโซนหนึ่งก็จะอยู่ที่ 31,000 บาท Pro เหมือนกันนะครับมาคนละชุดนะครับ9004นะครับ 27,500 บาทนะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่เป็นไมค์ซาวชั่นนะครับไมค์ซาวชั่นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับเหลืออยู่1ชุดนะครับ ก็จะเป็นมาเรนี่นะครับ260 RTA นะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ 10,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมกล่องครับ แล้วก็จะเป็น mix อนาล็อกนะครับโบยูเทคนะครับ MG 160 XU นะครับสำหรับตัวนี้พร้อมกล่องเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ก็จะเป็นมาเรนี่นะครับเป็น digital mixer นะครับมาเรนี่ ขออภัยนะครับเป็นไมดัสนะครับ ไมดัส MR 12นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ส่วนตัว 18 นะครับ MR 18 อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Soundcraft UI 24R นะครับ 21,000 บาทเช่นกันนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับเพราะว่าเป็น Power Mix นะครับ Power Mix อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปช่วงเช้าๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ดอก 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วจะเป็น ที่เข้ามาใหม่นะครับผม ยังอยู่ที่ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวยังก็จะเป็น PR นะครับคานี้นะครับ PR ก็อยู่ที่ 2,300 บาทนะครับเป็น Challenger นะครับ Challenger อยู่ที่ดอกละ 2,300 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่เป็น Audio Device นะครับผม ดอกคานี้ดอกละ 1,000 EP นี้ช่วงเช้าๆนะครับไม่เป็นดอก 21 นิ้วนะครับ Nexon นะครับตัวนี้ดอก Neo นะครับแม่เหล็ก Neo ดอกละ 9,000 บาทนะครับมีอยู่ 4 ดอกนะครับสำหรับดอก แม่เหล็ก Neo นะครับผม 21 นิ้วไว้ 6 นิ้วนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ